เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง หนึ่งห้าหนึ่ง แล้วก็อยู่กันในเกม rov กันอีกแล้วนั้นเพื่อนมาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง kil'groth นะหรือว่าปลาไหลไถบ้านของเรานั่นเองโหเรียกได้ว่าตัวนี้นี่ถ้าปล่อยให้เขาอยู่เลนคนเดียวแบบไม่มีใครมาดูบ้านบอกเลยว่าบ้านคุณได้โล้นแน่นอนนะฮะมาสำหรับตานี้ก็จะหยิบมาในตำแหน่งของ offlane นะเพื่อนๆเออเพื่อนๆตอนตัวนี้ตอนผมจัด item อ่ะผมเห็นว่าเขาหยิบไปป่ากันด้วยนะคือหยิบไปป่ากันค่อนข้างหลายคนเลยแหละอืมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้จับนานแล้วนะตัวเนี้ยคือเมื่อก่อนต้องยอมรับเลยครับว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะอ่ะแล้วผมขอบวกก่อนแล้วกันเพื่อนๆหืมกำลังจะพูดเปิดคลิปคือเองมันห้าวมันร้อนวิชาหรือเปล่าแพนด้ายังไงเพื่อนมามานัวกันหน่อยโอ้โหแล้วเขาเอาลิกเตอร์มาด้วยแต่ว่าผมยังเอาได้อยู่แล้วถอยออกมาได้ยังไงครับวีล่าจังหวะนี้ flicker ไป stun หน่อยไหมโอเคไม่มีอะไรนะปล่อยไปปล่อยไปเพื่อนโอเคมาต่อคือตัวเนี้ยจะบอกว่าเมื่อก่อนมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยครับมันจะมีอยู่ patch หนึ่งนะที่ค่อนข้างทรงพลังเลยแหละไอ้ kil'groth เนี่ยผมจำได้มันมันเคยเก่งนะครับ คือหืมสองหนึ่งสามหนึ่งก็มาดิครับอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ไม่รู้ตอนนี้แบบมันหายไปจาก meta นานมากเลยนะเพื่อน offlane ก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับแต่ว่าถ้าเจอคนเล่นเก่งๆก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันนะเพื่อนไถบ้านหรือว่าสามารถรับทีมเขาอะได้ถึงสองตัวอะไรประมาณเนี้ยคือรับรับส้นเท้าใน teamfight ได้ดีอะเออมันเป็นตัวประมาณเนี้ยนั่นแหละแต่ว่าด้วยที่ตัวสมัยเนี้ย meta สมัยเนี้ยนะเพื่อนๆเออทั้งป่าทั้ง offlane จะเป็นตัวที่แบบพิ้วซะส่วนใหญ่เนาะแล้วไอเนี้ยเขาไม่มีขาไงมันวิ่งตามเขาไม่ทันเข้าใจป่ะเพื่อนๆมันมันเลื้อยเป็นงูอย่างเงี้ยมันไม่ทันครับก็เลยแบบเออหายไปจาก meta ไปเลยเนาะเนี่ยอย่างแพนด้าที่เราเจอนี่เขาก็แบบปุ๊บวับปุ๊บวับนะเราก็สไลด์ไปได้สไลด์เดียวอะเอาเขาไม่ได้อยู่แล้วครับอืม kil'groth มันเลยเป็นตัวที่ไม่ค่อยน่าหยิบมาใน patch นี้สักเท่าไหร่นะเพื่อนๆเท่าที่ผมคาดการณ์หรือคิดว่านะอ่ะโอเคก็เกริ่นมาได้สักพักแล้วเนาะคือตานี้นี่ต้องบอกเลยว่าบวกกันบ่อยจริงๆนะปกติไม่ค่อยเจอครับตาที่บวกกันตอนหัวคลิปแบบนี้เนาะแต่ตานี้นี่สองนาทีก็จัดไปถึงสี่ตัวแล้วนะสำหรับทีมผมเนี่ยโอเคแล้วเอเลนดอร์เก็บไปทางด้าน Dark Slayer ไปได้นะคือ kil'groth เล่นไม่มีอะไรมากครับพยายามเออรับกลางให้เพื่อนมาแท็กล่างก็คือเหมือน off ตัวอื่นแต่ว่าใน teamfight นี่อาจจะไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่นะต้องรอมีของเยอะจริงๆครับคือเน้นไถบ้านเป็นหลักว่างั้นดีกว่าอืมมันมันถึงจะแบบรีดประสิทธิภาพของตัวนี้ได้ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวตานี้มีให้ดูแน่นอนนะช็อตไถบ้านแบบเฟียวๆนะแล้วยังไงแพนด้าอยากจะมาลองกันอีกแล้วเมื่อกี้ไม่เข็ดใช่ไหมตุบตับตุบตับหืมแล้วเป็นพลังแฝง Holy Summoner ด้วยนะคือแบบยิงไม่เลี้ยงเลยครับจังหวะนี้โอเคแล้วก็ไล่เป็นทางด้านแพนด้ากลับไปได้นะเพื่อนๆคือตัวเนี้ยยืนสู้แพนด้าได้อยู่นะครับถ้าว่าทีมเขาไม่มา gank เนาะอะไรยังไงลองกันอีกสักตั้งยังไงยังไงมาดิมาดิโอ้โหดักแบบยังไงครับหืมปล่อยไปก่อนนะคือเนี่ยเห็นว่าเพื่อนๆตัวมันแบบมีแต่ตีตีเปล่าๆเลยอะเออตัวมันเป็นอย่างเงี้ยถ้าเกมนี้มันมี item แบบค้อน stun เหมือนใน HoN นะถ้าเพื่อนๆเคยเล่น HoN จะรู้ครับว่าค้อน stun มันเป็นยังไงเนาะคือตีแล้วก็ stun ไปด้วยเงี้ยเออตัวนี้จะโกงมากเลยมันจะเป็น feel แบบ Predator ใน HoN น่ะ นั่นแหละคือตีแล้ว stun คือตีได้ยาวๆเลยครับแต่แต่ถ้ามีมันอาจจะโกงไปเนาะผมก็เข้าใจเขาอยู่ก็เลยได้มาแค่ขวาน slow เนาะสำหรับเกมนี้ยังไงฮะบอกเลยว่าด้วงไม่น่ารอดเรียบร้อยแล้วผมก็เข้าไปจิ้มดอกสุดท้ายนะเก็บด้วงไปที่เลนกลางอ่าโอเคเปิดหัวมาเราก็จัดไปสองตัวแล้วนะสำหรับตานี้บอกเลยว่า kil'groth เกิดไม่ยากแน่นอนนะ มาบวกกันต่อมาดิมาดิโอ้โห ยู เอ ulti ทำอะไรไม่ได้นะฮะเราตัวทองครับเปิดร่างทองตีบอกเลยว่าชิวๆฮะเพื่อนตีไปผมไม่สนใจผมเน้นป้อมครับ kil'groth เน้นป้อมอยู่แล้วนะเรียกได้ว่าเป็นตัวกินป้อมอย่างแท้ true นะครับตัวนี้ยังไงยังไงโอ้โห แพนดงกับแพนด้าไม่รอดเหมือนกันน่ะเพื่อน อ่าโอเคผมบอกเลยว่าไถต่อยาวแน่นอนนะคือถ้า creep เข้านี่หวานเจี๊ยบ kil'groth เลยแหละปึ้ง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 เอาดีเอาดีป้อมก็แค่ creep ตัวหนึ่งฮะสำหรับ kil'groth เนาะ คือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะได้อีกหลังนึงเหมือนกันนะสำหรับป้อม จะมีใครมากันหรือเปล่าผมรอเขาโผล่ map ที่เออเลนไหนสักเลนก่อนถ้าโผล่อีกสักตัวผมจะไปเล่นป้อมล่างเอาแน่นอนนะ ยังไงฮะคือเขาก็เงียบอยู่นะตอนนี้โผล่สามตัวอีกสองตัวไม่รู้ไปไหนนะผมก็ตี creep รอไปก่อนแล้วกันอืมถ้าได้ก็ได้แหละเพื่อนๆแต่จังหวะนี้ creep เข้าแล้วผมไม่สนใจแล้วบอกเลยว่าดันแน่นอนนะเขาหายไปไหนอีกสองตัวไปฟาร์มเหรอไม่โผล่ map ไม่กันป้อมด้วยแต่ว่าผมไม่สนใจแล้วครับคือเอา barrack ตั้งแต่ห้านาทีแรกโอ้โหบอกเลยว่าสุดจัดนะป้อมในห้านาทีแรกนี่มีที่ไหนนะมีที่ kil'groth นี่เองนะเพื่อนๆอ่าโอเคตัดภาพมาที่เลนบนหน่อยนะก็คือเราคุ้มจัดแล้วอ่ะห้านาทีเอาป้อมในเกินไปหรือเปล่าอ่าโอเคอันนี้คือตัดภาพมาตอนแปดนาทีเลยนะเพื่อนๆหลังจากนั้นก็คือฟาร์มยาวๆไม่มีอะไรเลยตัวนี้ผมจะเล่นสไตล์นี้เลยนะเพื่อนๆคือไถบ้านฮะ fight ไว้ที่หลังเนาะไว้ fight สำคัญจริงๆเราค่อยเข้า fight ไหนที่แบบเออเราชัวร์เราได้ค่อยว่ากันฮะแต่คือหลักๆจะเน้นไถบ้านแหละเล่นตัวนี้อืม แล้วยังไงเพื่อนจะมีใครมากันอีกหรือเปล่าหืมมีนะฮะมาดิมาดิสองหนึ่งก็มาดิครับสองหนึ่งก็มาดิครับโอเคโอเคโอเคได้เป็นด้านด้วงมาแล้วเกือบโดนเอลสูยิงแต่ว่าแต่ว่าซิกแซกหลบกระสุนไปก่อนนี่เป็นไงบอกเลยถึงไม่มีขาแต่ว่าเอวพลิ้วแน่นอนนะสำหรับตัวนี้โอ้โห จะมาเอา kil'groth ผมมันยากหน่อยนะเพื่อน อ่ะถอยมาก่อนฮะ ฟาร์มเป็นทางด้านป่าเพื่อนเราไปเลยแล้วกันนะ คือก็แบ่งๆกันรวยเนาะ แค่ไม่ไปเอา buff เขาก็พอตัวลงตัวเล็กก็เก็บๆไปฮะ คือมันแชร์กันได้อยู่แล้วนะพวกนี้เขามา tag lane เราเราก็ไป tag เขาบ้าง ไม่ไม่เสียหายครับ อ่าแพนด้ายังไง หลุดเดี่ยวหรือเปล่า ทีมผมยังไง เอาไหมเพื่อน มาดิ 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 ฟึบสไลด์ไปก่อนจังหวะนี้แพนด้าจ่ายหมด เหลือ ulti หนีนั่นไงว่าแล้วเขาไม่สู้หรอกนะถ้าเขาสู้เขาก็ไม่ไหวนะครับ ยังไงมาลอดโอ้โหแล้วปาดแรงมากนะ นึกว่าจะไม่ได้แล้วได้มาด้วยนะครับ คือปาดแรงจริงครับมาลอดนี่อย่าทำไปเล่นกับท่าหนึ่งเขานะ คือแรงมากนะ เหมือนจะไม่แรงนะ แต่แบบโคตรแรงเลยจริงๆ ถ้ามีดาบดงดาบแดงด้วยนี่โอ้โหปาดทีนี่เกือบครึ่งหลอดนะสำหรับตัวบาง แต่ว่าเหมือนทางด้านป้อมกลางเราจะโดนเขากินไปนะ โอเคไม่เป็นไรครับ ก็แลกกันไปเนาะ เราได้เขาเยอะกว่าอยู่แล้ว เอ้าด้วงหลงหรือเปล่า โอ้โห ถ้าเขาโดดไปแล้วนี่บอกเลยว่า มันแน่นอนนะเมื่อกี้ เอ้า แล้วหิว creep อะไรเนี่ย หิว creep อะไรเนี่ยเพื่อน ยังไง ยังไง โอ้โห เหมือนจะซวยผมว่าช็อตนี้ เรียบร้อยฮะ ตัดสินใจพลาดไปนิดนึง คือแบบหิวไงเพื่อนๆ เออ พลาดเลยครับ ขอโทษด้วยครับ โอเค ถอยดีกว่าเรนดอร์ มาตัดภาพมาตอนที่ผมเกิดนะ คือมาขโมย buff แดงเขาหน่อยดีกว่า แน่ มีเจ้าของฮะ buff แดงตัวนี้คือเจ้าของเขาห่วงมากนะ น่าจะแย่งเขายากนิดนึงฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เอ่อ ยังไงดีเพื่อน เดี๋ยวจะปะทะกันหน่อยไหม สองหนึ่งก็ได้นะ มาดิ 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 โอ้โห คือตีแรงมากครับเราบอกเลยว่าด้วงไม่ทันได้สวน บอกเลยว่า อือหือ คือไอ kil'groth นี่มันก็ไม่ชอบด้วงอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าโดนด้วงเกมนำนี่มันดูดเลือดไม่ทันนะ โอเค แต่ว่ายังไงโฮลี่ยิงไป จิ้ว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  เอาเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นในด้านแพนด้ามาด้วยนะ บอกเลยว่าพลังแฝงผมเอาให้นะครับโฮลี่ซัมมอนเนอร์ของดีต้องใช้กันนะ โอเค ตอนแรกนึกว่าจะไม่ได้นะ เพราะว่าแพนด้าเขามีโล่ด้วยเนาะ แต่ว่าพลังแฝงผมเอาให้ไง อุ้ยแล้วเพื่อนเราแบบตึงจัดอะ ผมไม่ต้องไปทำอะไรแล้วเนี่ย เออ fight เพื่อนเราก็ชนะครับ คิดว่าตอนนี้ก็รอขึ้นบ้านขึ้นป้อมเขาอย่างเดียวแหละ เพื่อนน่าจะชิลอยู่ครับสำหรับตานี้เนาะ อืม ไม่น่ามีอะไรตึงเท่าไหร่ มา เอาไปทางด้านป้อมกลางก่อน เดี๋ยวผมมาเคลียร์บนให้นะ มาดิ เอามาละด้วง โดดมาดิ โดดมาดิ โอ้โห เขาก็โดดผมเจ็บอยู่นะ แต่ว่าไม่สามารถ burst ผมตายไปได้ภายในชุดเดียวไง เออ ผมก็ยังได้อยู่ครับ โอเค ถ่ายไป ถ่ายไป ไม่มีอะไรฮะ ขึ้นยากไหม อุ๊ย มาหลอดช็อกไปแบบนี้ บอกเลยว่าหมีแพนด้ายังไง ยังไง อื้อหือ แล้วตบหลับไปเลยฮะ สำหรับทางด้าน kil'groth ผม โอเค ได้ป้อมกลางมาด้วยสวยงามฮะ อลิกเตอร์โดดมาแบบนี้ ยังไงเพื่อน ไม่น่ารอด เอนดอร์ยังยิงอยู่ แต่ว่าโดนยุ้ยผลักออกมา โอเค ต้องถอยออกมาก่อนฮะ อยู่นานเดี๋ยวบันเทิงแน่นอนครับ คือทีมเขาก็ค่อนข้างแรงนะ ยุ้ยกับยูเอตัวเดียวกันนะเพื่อนๆ ยุ้ยอ่านแบบไทย ยูเออ่านแบบเอ่อ ญี่ปุ่น จีน เกาหลี อะไรสักประเทศหนึ่งอะ ผมก็ไม่รู้ น่าจะจีนมั้ง ยูเอ หรือมันอ่านว่ายุ้ย หรือว่ายูเอ เออ คือมันอ่านยากมากเลยเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะเราจะอ่านยังไงให้มันถูกต้องนะ ก็เรียกไปง่ายครับ เรียกยุ้ย คือไทยๆก็ยุ้ยไป <laughs> เอ้ยเพื่อนๆตัวนี้ไม่ต้องออกรองเท้าก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีขาเห็นปะ มันมันใส่รองเท้าไม่ได้ไอ้ kil'groth เนี่ย ไม่ต้องไปออกรองเท้าให้มันนะ ออกมาแล้วเปลืองช่องครับ มันใส่ไม่ได้จะออกมาทำไมเฮ้ไม่ใช่ ออกได้นะเพื่อนๆ อย่าอย่าไม่ออกรองเท้านะ เดี๋ยวแพ้นะครับ มันต้องออกนะรองเท้าอ่ะ มุกมุกครับ เผื่อดูเกมแล้วเครียดนะ คือตานี้แบบมันก็ยังขึ้นไม่ได้อะผมเล่นผมยังเครียดเลยตอนผมเล่นอ่ะทำไมมันจบไม่ได้สักทีวะอะไรแบบเนี้ยเนาะคือเราได้ป้อมในเขาตั้งแต่ ห้า นาทีแรกไงเพื่อนๆมันก็ต้องคิดไว้ในใจแล้วว่าเออเกมนี้มันต้องเป็นเกมชิลๆจบไวๆแน่นอนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังแบบดึงเกมดึงทรงกันอยู่เนาะยังไงบอกเลยว่า fight นี้แหละตัดสินแน่นอนแล้วเอลสูโอ้โหสไลด์ยิง ulti ออกไปแต่ลิกเตอร์มาคุกวงในแบบนี้เรียบร้อยฮะแล้วโดนทอนเรายิงร่วงไปเลยนะสำหรับลิกเตอร์ยังไงแพนด้าโดดมาอุ้ยอุ้ยหวดไปดิโอ้โหทอนเก็บสามและเก็บสี่โอ้โหช็อตโชว์เลยครับทอนช็อตนี้ คือแบบว่ากอดอกแอคจัดนะทอนมาเพื่อนเอา mega อีกสักตัวไปไปตีบ้านนะครับไม่สนนะ โอเค แล้วก็ได้มาเป็นเอ่อทางด้าน victory นะครับสำหรับตานี้หืมคือถ้าทีมเขาออกมาเมื่อกี้ทอนเราอาจจะได้ mega kill เลยนะ แหมแต่น่าเสียดายฮะที่ผมตีบ้านจบซะก่อนนะ อ่าโอเคก็ไปดูกันดีกว่าว่าตานี้ kil'groth ผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะก็เป็น Conqueror สามสิบเอ็ด ดาวเออได้ที่สองนะครับสำหรับตานี้เนาะที่หนึ่งก็เป็นทางด้านของมาลอชคือปาดแรงเวอร์ อ่าโอเคก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ